วันนี้ซีก็อ่านพวกคอมเมนต์ใน Twitter พวก พี่ๆที่แท็กมาอ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็ น่าจะกดไลค์เกือบทุกอัน แต่ถ้าพลาดอันไหนก็ เดี๋ยวจะกลับไปดูใหม่ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำอวยพร ทุกๆอันเลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ไม่มี โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ เจอแต่คนดีๆรอบตัวครับ คำอวยพรซีแล้วกันวันนี้ <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์แป๊บเดียวแล้วซีก็ไปละ สวัสดีครับพี่บุ๋ม ไหนปีใหม่ เอ้ย สงกรานต์ใครไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ย ขอบคุณครับไอ ฮัลโหลสวีท ไหน วันนี้คืออากาศอบอ้าวมาก คือเหงื่อออกทั้งวัน จนแบบเราเหนียวตัวมาก พอตอนเย็นเราแบบทนไม่ไหวละ ต้องรีบกลับมาอาบน้ำ โอ้โห พออาบเสร็จนี่ สบายโล่งเลย ตอนแรกคือแบบเหนอะทั้งตัวคันไม่ไหว สวัสดีครับพี่บอย พี่ต้องสวัสดีครับ อ๋อ วันนี้พาน้องเสี่ยวเอ้อมาด้วย วันนี้ก็พามาเที่ยวด้วย ตอนนี้น้องเสี่ยวเอ้อกำลังเดินหาที่อึอยู่ เนี่ย แผนกล้อง น้องน่าจะอึเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปตามเก็บอึให้น้องนะครับ สวัสดีครับพี่เมียว พูดปกติครับพี่ต้อง ตอนนี้ ใครได้ยินเสียงคลื่นบ้าง เสียงดังมาก พี่ยูสวัสดีครับ พี่ออยสวัสดีครับ เออ มันอือแล้วเหรอพี่สา ไม่รู้เห็นมันไปอือตรงนั้น ยัง กำลังจะนอนแล้วครับพี่ยู <laughs> เริ่มง่วงแล้ว ไม่ไหว เอาจริงๆเราใช้ชีวิตแบบเหมือนคนแก่ แต่เราชอบนะ สบายสบาย ขอบคุณครับ โอ้ Happy Birthday กันเต็มเลย เล่นน้ำไหนครับ ซีมาแถวเนี่ย มาซีลงใต้ครับ ลงใต้มาเล่นน้ำ ใครอยู่ใต้ก็น่าจะเจอซีนะ <coughs> อยู่ภาคใต้ เดี๋ยวส่งทุกคนเข้านอนแล้วนะ เริ่มง่วงแล้ว <laughs> โอ้ แต่ว่ายังไม่ได้โดนปะแป้งเลย วันนี้ โอ้วันนี้คือเราเดินทางมาประมาณ น่าจะ8 ชั่วโมงได้ ขับมาตั้งแต่ออกจากบ้าน6 โมงกว่า ถึงที่พักประมาณ4 โมง เอ้ย ถึงประมาณ5 โมง คือแวะกินข้าวด้วยแล้วก็ขับไปด้วย โอ้โห ยาวมากก็คือเราขับมาช่วงแรก ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง สักพักก็สับกับน้อง สักพักก็กลับมาขับใหม่อีก2 ชั่วโมง แล้วก็ผัดอีก ตอนผัดนี่คือแบบ ตามันไม่ไหวแล้วอะมัน ตามันไม่สู้แสงแล้วอะ คือขับแล้วแบบ จะหลับ ก็เลยสับกับน้องแทน สวัสดีครับน้องหลุย เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับซีอ่านหมดแล้วทุกอันเลย ก็แท็ก story มาหรือว่า ทวีตมาซีก็จะดูอยู่เรื่อยๆก็ แท็กมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาร์คจะไปนอนแล้วนะ แท็กมาได้เลยซีก็รอดู เรื่อยๆ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับหลุย ขอบคุณครับพี่อาร์มขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ